สวัสดีค่ะ วันนี้เอิงก็อยู่ที่ร้านเบเกอรี่แลนด์กันนะคะ วันนี้เอิงจะพาเพื่อนๆมาเปิดตู้กันว่าในตู้แช่นี้มีอะไรบ้าง เริ่มที่ชั้นแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเนยสดของอาราลี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบแบ่งครึ่งแบบ 500 กรัมนะ ตามร้านทั่วไปที่เขามาเป็นแท่งแล้วก็แพ็คแบบนี้ จะมีแบบขนาด 500 กรัมและ 1 กิโลนะคะ มีทั้งเนยจืดและก็เนยเค็ม ตัวต่อไป อันนี้ทองหยอดไข่แมงดาค่ะ เล็กๆ เอาไว้โรยบนหน้าเค้กเนาะ คัพเค้กหรือว่าเค้กมะพร้าว เค้กใบเตยมะพร้าว อันนี้ลูกค้าชอบมากเลยค่ะ เปิดทีละแถบกันดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นวิปค่ะ เป็นวิปไมแลกนะ ตัวนี้น่ะไม่ใช่วิป dairy นะคะ บางคนเข้าใจว่าตัวเนี้ยเป็นวิป dairy เพราะว่าเขาแช่ช่องฟรีซไม่ได้นะ ถ้าแช่ช่องฟรีซจะเสีย เขาเลยต้องแช่ตู้ธรรมดา ปกติแล้วตรงนี้ก็จะมีของยี่ห้อเดบิกแองเกอร์นะคะ มีตอนนี้หมด ต่อมาเป็นฝอยเขียวค่ะ ฝอยทอง เรามีทั้งฝอยทองและฝอยเขียว อันนี้เป็นแพ็คละ 1 กิโลนะคะ เส้นจะสวย รสชาติหอม อร่อยค่ะ ลูกค้าใช้แล้วติดใจมาก สั่งทีเยอะเลยค่ะ ต่อมาชั้นที่ 3 เป็นช็อกโกแลตชิพ ช็อกโกแลตชิพของเรา อันนี้จะเป็นของยี่ห้อเบสเมดนะคะ มีช็อกชิพกลางนะ ช็อกชิพเม็ดเล็ก แล้วก็ไว้กระดุม ไหนๆก็มาทางนี้แล้วเอาช็อกให้หมดก่อน ตัวนี้คือช็อกกระดุมนะคะ ประเภทนี้คือช็อก compound นะคะ เพื่อนๆดูนะ เขาจะเขียนไว้ว่าเป็น เห็นไหมคะ นี่นี่นี่เป็น compound compound คือเป็นไม่ใช่ช็อกโกแลตแท้นะ ตัวต่อมาคือ ตัวนี้นะคะ ดูตรงนี้ couverture ช็อกโกแลตประเภท couverture คือช็อกโกแลตแท้ที่จะมีเปอร์เซ็นต์บอก เนี่ยค่ะ เปอร์เซ็นต์บอก 56% 70% ถ้าเกิดว่ายิ่งความเข้มข้นของช็อกโกแลตเนี่ย ยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงก็คือเขาจะเข้มข้นมาก จะบรรจุมาถุงละขนาด 500 กรัมนะคะ 500 กรัมนะ ทุกไซส์ของเบสเมดคือ 500 กรัม ต่อมาค่ะ เป็นเอาอันไหนต่อ เป็นช็อกโกแลตเลยดีกว่า อันนี้เป็นช็อกโกแลตเหรียญ ช็อกโกแลตไว้ตกแต่งเค้ก ไว้บนหน้าเค้กนะคะ ไว้บนคัพเค้กก็ได้ ตัวต่อมาเป็นช็อกประเภทคูเวอร์เจอร์เหมือนกัน คือช็อกแท้นะ ตัวนี้ทางร้านจะเอามาแบ่ง 500 กรัม 500 กรัม ตัวนี้คือ 18% จะเริ่มต้นที่ 18% นะ ก็จะมี 56 58% 64% ไปจนถึง 74% ถุงแบบนี้คือ 500 กรัมนะคะ อันนี้คือช็อกโกแลตชิพเหมือนกัน ช็อกโกแลตชิพ อันนี้ยี่ห้อของทิวลิป จะเป็นของเม็ดกลางนะคะ ของช็อกโกแลตชิพเม็ดกลางของทิวลิปนี่คือ 600 กรัมค่ะ ต่อหนึ่งถุง แต่ของเบสเมดเนี่ยเขาจะบรรจุ 500 กรัมนะ ต่อมานะคะ เรามาดูครีมชีสกัน ครีมชีสก็จะมีฟิลาเดลเฟีย ฟิลาเดลเฟียอันนี้ขนาดก้อน 250 กรัม ก็กล่องเล็ก ไม่ได้ใช้เยอะ ใช้แบบใช้น้อยก็อันนี้ค่ะ ครีมชีสของฟิลาเดลเฟียเนี่ยจะละมุนหอม ตัวต่อมาเป็นแองเกอร์ แองเกอร์เขาจะบรรจุ 1 กิโลกรัมนะคะ กล่องแบบนี้คือ 1 กิโลกรัม ครีมชีสของ Imperial อันนี้ก็ 1 กิโลกรัมเหมือนกัน ตัวต่อมาอันนี้เรามาดูกันค่ะว่าวิปปิ้งครีมสำเร็จรูป อันนี้ของยี่ห้อตาตัวนะคะ ลูกค้าเอาไปก็คือเขย่าแล้วใช้ได้เลย อันนี้คือไว้บนพวกเครื่องดื่มก็ได้ค่ะ เพิ่มวิปแล้วก็ฉีดเข้าไปเลย เด็กๆชอบเอาไปโรยบนขนมปัง ไอศครีม หรือน้ำหวานเยลลี่อร่อยค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นเนยมิลเมดค่ะ ตัวนี้เป็นเนยเค็มนะ จะมีทั้งชนิดจืดและชนิดเค็ม มิลเมดเขาจะบรรจุมาในกล่อง 1 กิโลนะคะใช้ได้ใช้งานง่ายทันสมัยเลย อันนี้เป็นมิลเมดบัตเตอร์เพียวนะคะ เป็นเนยเพียวๆเลย อันนี้ชนิดเค็ม บรรจุมา 1 กิโลกรัมเหมือนกันค่ะ ตัวต่อมาเป็นของยี่ห้อโฮมเฟสนะคะ โฮมเฟสกล่องดำจะบรรจุมา 1 กิโลกรัมเหมือนกัน ตัวนี้เป็นประเภทของเพียวบัตเตอร์เหมือนกันค่ะ 100% ของเนยยี่ห้อโฮมเฟส ถ้าเห็นกล่องดำแบบนี้คือยี่ห้อโฮมเฟส